คนทำกินสวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมมี เมนูเครื่องดื่มนะครับพื้นฐานที่เรารู้จักกันดีนะครับจะเอามาชงแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชานมเย็นนมสด โกโก้เย็นนะครับหรือว่าเป็นกาแฟคาปูชิโน่ หรือว่าจะเป็นเมนูยอดนิยมเลยก็คือชาเขียวนมนะครับผม ในส่วนของแก้วเสิร์ฟนะครับที่ผมจะเอามา ชงในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นไซส์ขนาด สิบสอง ออนซ์นะครับเล็กกระปุกลุกประมาณนี้นะครับเป็นไซส์น้องเล็กนะครับที่ได้รับความนิยมเลยตอนนี้นะครับ แล้วก็หัวใจหลักของเครื่องดื่มในวันนี้ก็จะเป็นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากทางนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับที่จะมาเพิ่มความหอมมันให้กับเครื่องดื่มเรานะครับแล้วก็จะเป็นข้นหวานตรานกเหยี่ยวฟอลคอนแบบกระป๋องนะครับข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับนอกจากจะเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมให้กับเครื่องดื่มแล้วนะครับที่สำคัญเลยนะครับไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่มชาหรือว่ากาแฟนะครับผมสำหรับเมนูแรกที่เราจะมาทำกันนะครับก็คือเมนูชาเขียวนมนะครับซึ่งผมก็จะใช้ตัวใบชาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะสกัดน้ำชาเขียวจากเครื่องชงกาแฟนะครับ หกสิบมิลลิลิตร นะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนะฮะคือข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าตัวนี้นะครับเพิ่มความหอมมันให้กับเครื่องดื่มชาเขียวนมผมจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะฮะแล้วก็ตามด้วยข้นหวานนะครับผม สำหรับตัวชาเขียวนมผมจะเพิ่มความหอมของชาเขียวด้วยซอสมัทฉะหรือว่าไซรัปมัทฉะนะครับผม สำหรับเมนูต่อไปนะก็จะเป็นเมนูชานมเย็นหรือว่าชาไทยของเรานี่นะครับผมก็จะใช้ใบชาแดงนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะแล้วก็จะสกัดน้ำชาจากเครื่องชงกาแฟออกมาอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ปรุงด้วยส่วนผสมนะครับข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้าตัวนี้นะครับผมใช้อยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วย ข้นหวานนะครับผม ยี่สิบมิลลิลิตร จะเพิ่มความหอมของชาไทยนะครับด้วยไซรัปชาไทยนะครับหนึ่งช้อนชานะครับผม เสร็จเรียบร้อยก็จะพักไว้ก่อนนะครับผมเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ได้รับความนิยมก็คือเมนูโกโก้เย็นนะครับผมจะใช้น้ำร้อนนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็ละลายผงโกโก้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเมนูโกโก้ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าผงโกโก้มันจะละลายยากนิดนึงนะฮะเราต้องใช้การละลายในน้ำร้อนนะครับผม เครื่องปรุงต่อไปก็จะเป็นข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับผมจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับเพื่อเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมให้กับเมนูโกโก้เรานะครับผมแล้วก็ตามด้วยข้นหวานนะครับผม ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผม เพิ่มเติมด้วยซอสช็อกโกแลตนะครับหนึ่งช้อนชานะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับเมนูโกโก้เรานะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็จะพักไว้ในแก้วขนาด สิบสอง ออนซ์เหมือนกันนะครับผม สำหรับเมนูที่สี่นะครับเป็นเมนูนมสดเย็นนะครับผม ผมก็จะใช้ตัวนมสดพาสเจอไรส์นะครับผม แปดสิบมิลลิลิตร นะครับผมแล้วก็ตามด้วยข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ต้านะครับ สามสิบมิลลิลิตร นะครับเพื่อเพิ่มความหอมกลมกล่อมให้กับนมสดของเราแล้วก็ตามด้วย ข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับแล้วก็ชงส่วนผสมให้เข้ากันเมนูนมสดเนี่ยจะทำง่ายมากเลยนะครับผม โอเคครับผม แล้วก็เทไว้ในแก้วขนาด สิบสอง ออนซ์รอพักไว้ก่อนนะครับผม สำหรับเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเมนูคาปูชิโน่เย็นนะครับเมนูกาแฟที่ได้รับความนิยมอีกเช่นกันนะครับผมผมจะใช้ตัวฟิลเตอร์แบบ single shot หรือว่าฟิลเตอร์แบบชงร้อนนะครับ นะครับในการสกัด น้ำเอสเปรสโซ่นะฮะโดยผงกาแฟผมจะใช้อยู่ที่ แปดถึงสิบ กรัมนะครับผมนะฮะ ส่วนน้ำเอสเปรสโซ่ที่ผมจะใช้อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผมแล้วก็ตามด้วยข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับ สิบห้ามิลลิลิตร นะครับผม นมสดพาสเจอไรส์นะครับผม สิบห้ามิลลิลิตร นะครับผม แล้วก็ตามด้วย ข้นหวานนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับผม สำหรับข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ตร้านะครับจะทำให้รสชาติของกาแฟเรานะครับมีความหอมกลมกล่อมนะครับผมไม่กลบกลิ่นชาหรือว่ากาแฟหรือว่าเครื่องดื่มของเรานะครับช่วยทำให้เครื่องดื่มเรามีความหอมละมุนนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดห้าแก้วแล้วนะครับสำหรับเมนูแก้วสิบสองออนซ์นะครับผม เราก็เทน้ำแข็งใส่ทีละแก้วนะครับผมโดยเมนูชาไทยนะครับผมจะ top ด้วยข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ต้านะครับสักยี่สิบมิลลิลิตรอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมให้กับชาไทยเรานะครับผม แล้วก็นมสดเย็นเหมือนกันนะครับผมจะเพิ่ม ข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ต้าไว้ด้านบนนะครับ top ไว้ด้านบนสักยี่สิบมิลลิลิตรนะครับเพื่อเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมให้กับนมสดเย็นเราครับ แล้วก็เมนูอีกสามเมนูที่ผมจะใช้วิธีการ top ฟองนมก็จะมีโกโก้เย็นคาปูชิโน่เย็นแล้วก็ชาเขียวนมนะครับเราก็จะ top ด้วยฟองนมนะครับผม นอกจากความเข้มข้นกลมกล่อมของเครื่องดื่มแก้วสิบสองออนซ์นะครับก็ยังสามารถที่จะเพิ่มยอดขายและก็ทำกำไรให้กับเพื่อนๆที่ประกอบกิจการร้านน้ำได้อีกด้วยนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งห้าแก้วแล้วนะครับสำหรับเครื่องดื่มในแก้วไซส์ขนาดสิบสองออนซ์นะครับผมโดยเครื่องปรุงหลักๆที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเอ็กซ์ต้าตัวนี้นะครับผมที่มาเพิ่มรสชาติให้กับเครื่องดื่มเราไม่ว่าจะเป็นความหอมมันแล้วก็ทำให้เครื่องดื่มของเรากลมกล่อมมากขึ้นนะฮะโดยที่ไม่ไปกลบกลิ่นเครื่องดื่มหรือว่ากลิ่นชาหรือว่ากาแฟนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากทางนกเหยี่ยวฟอลคอนนะฮะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์จากทางนกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับมาไว้ประจำร้านได้แล้วนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ